สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นความสุขเช่นเคยนะครับ เดินทางมาแล้วนะครับผมต้นไม้ ที่ สั่งมาจากร้านค้านะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เดินทางมาถึงอำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนมนะครับ เอามาลองนำร่องก่อนนะครับ สั่งมา สามสิบ ต้นรวมๆนะครับผม นะอย่างแรกนะครับ ก่อนอื่นผมบอกก่อนนะครับ ต้นละห้าบาทนะครับผม ต้นละห้าบาท แต่ว่ามีค่าส่ง อีกห้าบาทนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ ก็ตก ต้นละสิบบาท ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ตามร้านค้าร้านต้นไม้ที่มีในตลาดตอนนี้ต้นละยี่สิบนะครับ สิบห้า ยี่สิบ สิบบาทก็มีอาจจะมีบ้างนะครับ แต่ตัวนี้รวมๆต้นละ ห้าบาทครับผม ถ้าไปเอาเองก็ห้าบาทนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้แดงนะครับ ไม้แดงเป็นไม้ที่ทนแล้งนะครับ ไม้ตรง นะครับ และโตเร็ว นะครับ นะฮะ ผมสั่งมา เบื้องต้น สิบต้นครับผม สิบต้นนะครับ ไม้แดงนะครับ เนี่ยลักษณะของเขาเป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่ปลูกก็ไม่ได้มีมากมายนะครับผม แต่อยาก อยากปลูกอยากเพาะไว้นะครับ เผื่อได้ไปปลูก หลายๆที่นะครับผม อย่างที่สองนะครับ ประดู่ป่านะครับ ประดู่ป่าสั่งมา สิบต้นครับผม สิบต้น เหมือนกันนะครับ ลักษณะใบเล็กๆนะครับ ประดู่ป่า เนี่ยต้นอายุมากแล้วนะครับ เขาแข็งแรงแล้วนะครับ สั่งมาสิบต้นนะครับ ใส่กล่องรวมกันมาเลย นะครับ แล้วก็มีอีกสองต้นเล็กนี่เป็นพะยอมนะครับ พะยอมนะครับ เป็นไม้ที่ทนแล้งเหมือนกันนะครับ เหมาะกับพื้นที่ป่าที่สูงนะครับ ประดู่ป่าก็เหมือนกันนะครับ ทนแล้ง ทนสภาพแล้งได้นะครับ อาอาศัยน้ำหน้าฝนนะครับ ฝากเทวดาเลี้ยงดูนะครับ ต้นประดู่ป่านะครับ มี เวลาก็ไป ตกแต่งใส่ปุ๋ยเข้าบ้างนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ทีนี้ก็อันสุดท้ายนะครับ เป็น ไม้มะค่าโมงนะครับ มะค่าโมง สั่งมาแปดต้นครับผม นะครับ อันเนี้ยใบกลมๆเนี่ยมะค่าโมง แต่ใบออกไอ้ น่าจะกลมๆเหมือนกัน <laughs> ออกแหลมๆหน่อยๆนี่ไม่แน่ใจนะครับ อืมมะค่าแต้หรือเปล่า จริงๆแล้วผมสั่งมะค่าแต้กับมะค่าโมงอย่างละห้า นะครับ อย่างละห้า แต่ได้มาเป็นมะค่าโมง แปดต้นนะครับ แต่มีใบแหลมๆแปลกๆหน่อยนึงเหมือนต้นประดู่ อ่ะไม่เป็นไร ก็คงเป็นไม้เนื้อดีไม้ทนแล้งนะครับ เจ้าของร้านบอกว่ามันมีแต่มะค่าโมงนะครับ ผมได้มาแปลกๆต้นหนึ่ง นะครับรวมๆคือไม้มะค่านะครับแปดต้นนะครับ พะยอมสองนะครับประดู่ สิบต้นนะครับ แล้วก็ไม้แดง อีกสิบต้นนะครับ ที่สั่งมาเบื้องต้น ตอนนี้ก็คือเป็นไม้ที่ ไม้เนื้อดีนะครับ โตตามสภาพนะครับบางชนิดก็โตเร็วอย่างไม้แดงนะครับ อ่าโตเร็วหน่อยนะครับประดู่ก็ อ่า ช้าออกไปนิดนึงนะครับพอๆกับต้นสักนะครับผม เคสนี้ไม่มีไม้พยุงนะครับไม้พยุงผมเพาะเองนะครับ อ่า คือเก็บสะสมไปเรื่อยๆครับผมนะครับ ให้ ให้มีเยอะๆก่อนนะครับ ไปปลูก ตรงโน้นตรงนี้หลังบ้านอะไรเงี้ย <laughs> กระจายไปนะครับแต่ว่า ตอนนี้คือกำลังเพาะมาเพาะต้นสักครับสักทองนะครับ ต้นสักทองกับต้น พยุงนะครับที่เพาะเองที่ไม่ได้ซื้อนะครับ มีต้นสักทองต้นพยุงแล้วก็ พวกสะเดา ไม้แคนานะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนตรงนี้ได้ซื้อครับเพราะว่า และประดู่เนี่ย ถ้าเรา เราดูไม่ออกนะครับว่ามันเป็นประดู่บ้านหรือประดู่ป่า <laughs> เอาอาศัยความเชื่อใจนะครับ วัดใจนะครับจริงๆแล้วควร เป็นไปได้นะครับไปเก็บ เมล็ด ที่อยู่ในต้นนะครับมาเพาะเอาจะมั่นใจกว่านะครับสำหรับประดู่นะครับประดู่ป่านะครับ ประดู่แดงผมไม่ได้ ไม่ได้สั่งมานะครับประดู่แดงหรือประดู่เลือดไม่ได้สั่งมานะครับ คิดว่าตั้งใจจะปลูกแต่ประดู่ป่านี่แหละครับผม ให้เป็นสวน ผสมนะครับ หลายๆชนิดนะครับผมตัวพระเอกเลยคือต้นสัก นะครับต้นสักต้นประดู่ นะครับ พระเอกเลยนะครับนอกนั้นก็เสริมครับเสริมไปเรื่อยๆนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ชุดนี้ต้นละห้าบาทเท่านั้นเองนะครับผม ผมสั่งมาจาก ในคลิป YouTube นะครับ มีเบอร์โทรผมก็เลยทักไปนะครับ แล้วก็ได้คุยไลน์ นะครับกับ เจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านก็ บวกค่าส่งห้าสิบบาทนะครับต่อสามสิบต้น สามสิบต้นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับขับรถผ่าน ไปเอาได้เลยต้นละห้าบาทนะครับผมต้นละห้าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าจะให้ทางร้านส่งมาให้ก็บวกค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับก็คุ้มนะครับก็ตกต้นละสิบบาทเราก็รับที่บ้านนะครับผม อันนี้คือต้นเขาอายุแก่แล้วนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยดูลำต้นยาว ต้นประดู่ป่านะครับ อันนี้มะค่า แข็งแรงดูลำต้นโคนแข็งแรง อันนี้พยอมเห็นเขาบอกว่าพยอมดอกจะหอมนะครับปลูกประดับ และก็เป็นไม้ที่ คุณภาพเนื้อดีเหมือนกันนะครับก็ จะปลูกไว้นะครับ ส่วนไม้แดงเนี่ย มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ต้นใหญ่แล้ว เท่ากับ เท่ากับต้นเสา เท่ากับเสาบ้านนี่แหละครับ ไม้แดง ที่ที่ที่สวนนะครับมีต้นหนึ่งก็เลยอยากจะปลูกไว้อีกผมไปหาเก็บเม็ดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าจะสั่ง สั่งเมล็ด เม็ดมาปลูกเนี่ยจะต้องเป็นช่วงเดือน เอ่อหลังปีใหม่นะครับ กุมภามีนานะครับ ก็เลยไม่รอ เอาสั่งเป็นต้นมาดีกว่านะครับ เนี่ยปลูกไว้สักสิบต้นพอครับ ให้มีสลับสับกันไปนะครับ เนี่ยเพื่อนๆอันนี้ไม้แดงนะครับ อันนี้ประดู่ป่าครับผมเนี่ยประดู่ป่า อันนี้พยอมนะครับพยอม นะครับส่วนนี้เป็นไม้มะค่าโมงนะครับ แล้วสงสัยว่าจะมีมะค่าแต้ปนมาด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับดูไม่เป็นไม่รู้จักครับ <laughs> แต่ก็ถ้าได้ก็ดีครับถ้ามีมะค่าแต้ก็ดีเพราะ ทางร้านเขาบอกว่าไม่มีนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับได้มาเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ ตื่นเช้ามาก็เลยเอาออกจากถุงที่ห่อมาอย่างดีเลยนะครับผม ใส่กล่องแล้ว ไม่มีต้นเสียหายเลยนะครับไม่ไม่หักครับผม อย่างดีเลยนะครับ นะครับ มีเครื่องบ้างแต่โอเคโดยภาพรวมก็โอเคครับ ขอบคุณร้านค้าที่ อนุเคราะห์นะครับซื้อไม่เยอะก็ส่งมาให้นะครับ เพื่อนๆถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับเดี๋ยวผม แปะเบอร์โทรให้นะครับให้โทรหาเจ้าของร้านเลยถ้าใครอยู่แถวอุบลอำนาจก็ไปรับเลยครับ ถือว่าประหยัดมากๆห้าบาทครับ แต่ถ้าอยากประหยัดจริงๆเก็บมาเพาะเองครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ